สวัสดีครับผมIZE Used Carครับผมวันนี้ขอนำเสนอรถค้าขายรถแคมปิ้งรถอเนกประสงค์รถ7ที่นั่งกับแบรนด์โตโยต้าราคาถูกนะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้ออีกนะครับผมกับคันนี้เป็น TOYOTA AVANZA นะครับผม นี่นะครับ รถเป็นรถสีดำเดิมโรงงานบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับผมเช็คเก็บรายละเอียดต่างๆให้ครบหมดแล้วขัดเคลือบสปาภายในสปาห้องเครื่องทำความสะอาดฆ่าเชื้อทั้งหมดแล้วนะครับผมพร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับรถสีสวยมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับสีดำก็จะเห็นรอยสะเก็ดหินต่างๆขึ้นง่ายนะครับตามสไตล์รถสีทึบนะครับ บอดี้บางเดิมๆนะครับผมนี่นะฮะ ได้เป็นรถ7ที่นั่งราคาถูกๆนะครับเปิดให้เลยแค่ 109,000 บาท 109,000 บาทเท่านั้นเอาไปขับขี่ค้าขายนะครับเอาไปใช้ในครอบครัวนะครับไปกันได้7คนนะครับอัดกันได้เลย 7-8 คนนะครับนั่งสบายๆสายแคมปิ้งสายค้าขายสายใช้งานสายครอบครัวสบายๆนะครับนี่นะครับสวยงามด้านในเป็นเบาะหนังด้วยนะครับทำการสปาภายในขัดเคลือบให้แล้วอย่างดีนะครับทำความสะอาดให้หมดแล้วนะฮะใสๆกิ้งๆเลยนะครับเอาไปก็พร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับ รถ7ที่นั่งราคาถูกแสนต้นแบบนี้นะครับไปซื้อค่ายอื่นหายากนะครับผมนี่นะฮะ กว้างขวางนั่งสบายมีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับเนี่ย3แถวนะครับเย็นทั้งคันทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับประหยัดมากนะครับผม นี่นะฮะ รถคันนี้นะครับ ปี06นะครับจดทะเบียนปี06สวยๆงามๆเลยนะครับผม พร้อมใช้งานเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันครับผม แล้วก็มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม เรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ นี่นะฮะ ด้านท้ายก็กว้างขวางนะครับมีเบาะสามแถวนะครับนั่งกันได้7คนนะครับเบาะท้ายสามารถพับได้นะครับสำหรับสายค้าขายต่างๆนะครับผม นี่นะครับก็พับเบาะได้เลยคุณจะขนอะไรขนไปได้เลยนะครับมีแอร์ด้านหลังอย่างที่ผมบอกนะครับผม สามารถใช้งานกันได้เลยเช็ครายละเอียดเก็บรายละเอียดต่างๆให้ครบหมดแล้วนะครับแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างดีนะครับภาษีไม่ขาดเครื่องเกียร์ดีนะครับผมเห็นนะฮะ สวยงามครับผม เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำครับผม นี่นะฮะห้องเครื่องใสสะอาดสะอ้านเลยนะครับหม้อน้ำก็ตีเป็นมีเนียมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเอาไปก็ใช้งานกันได้เลยนะครับซ่อมบำรุงง่ายไม่จุกจิกนะครับกับแบรนด์โตโยต้าอะไหล่หาง่ายนะครับอะไหล่ถูกด้วยนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับผม มีวิทยุเป็นของยี่ห้อเทคไลน์ด้วยนะครับ เป็นจอนะครับ เสียงดีนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับ กว้างขวางนั่งสบาย แอร์เย็นฉ่ำดีนะฮะ เดี๋ยวไปทดลองขับกันนะครับผม ขับขี่นิ่มเงียบนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับผมจับจ่ายตลาดใช้สอยนะครับ นั่งเงินส่งนักเรียนนะครับ ใครครอบครัวใหญ่ก็นั่งสบายนะครับ กับรถ TOYOTA AVANZA คันนี้นะครับ ราคาถูกๆนะครับผม ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือเทรลเลอร์ส่งถึงหน้าบ้านนะครับผม รถทุกคันที่ร้านนะครับ รับประกันการโอนทุกคันนะครับ ตัวรถขายตามสภาพนะครับ ปรึกษาพี่น้องพ่อแม่พี่น้องภรรยาเพื่อนฝูงช่างต่างๆนะครับ สามารถพามาดูได้เลยนะครับ ซื้อแล้วไม่รับคืนนะครับ ก่อนตัดสินใจก่อนมัดจำอะไรต่างๆ คุณควรดูให้ละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ยัดเยียดให้ลูกค้านะครับ โทรมาคุยสอบถามได้ ไม่ถูกใจไม่ว่ากัน ไม่ซื้อไม่ว่ากันครับผม มาดูได้มาทดลองขับได้ครับ ไม่หวงต่างจังหวัดดูไม่ได้วิดีโอคอลดูได้นะครับ มีหน้าร้านชัดเจนนะครับ ถึงรถจะขายตามสภาพแต่ก็เช็ค และทำความสะอาดเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบให้พร้อมใช้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมนี่นะครับเท่าที่เราจะทำได้แล้วพอมีเหลือกำไรค่าข้าวไปวันๆนะครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ IZE Used Car การันตีครับผมปรึกษาต่างๆ ให้ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็คุณก็จะได้ใช้รถอย่าง happy แล้วเราก็จะได้ซื้อขายกันอย่าง happy นะครับผมไม่ได้ยัดเยียดนะครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน การันตีว่า ใช้งานได้ไม่กินข้าวลิงนะครับ ไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีสวมทะเบียนไม่มีกอไม้นะครับผมไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะครับผมทุกอย่างตรงหมดเอกสารพร้อมโอนนะครับขับเข้าขนส่งโอนได้ทั่วประเทศครับผมใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่โทรเลย 0814952929 0814952929 และคุณจะได้ครอบครองรถดีๆแบบนี้เข้าไปนะครับผมขอบคุณครับ